กี้ดึงอย่างแรงครับ อุ้ย อื้อหือหรอ กี้ดึงอย่างแรงครับผม เช็คสายอยู่แล้ว ดึงเนี่ย สนแม่งเลย สนแม่งเลย ตัวอะไรกินก็ไม่รู้ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผม นี่ก็พาทุกคนออกหมายอีกแล้วครับผม แม่น้ำปลาจีนครับผมนี่ทางไป จะลองดูแถวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ จะไป ถ้ามันไม่คือก็จะลงที่เดิมครับโอ้โหลุง จะลงข่ายครับผม ลงหรือเก็บ เดี๋ยวถามแกก่อนนะครับผม นี่ ทางเข้าหมายครับ หมายเดิมเราอยู่ตรงนู้นครับผม จะลงข่ายครับ นี่ นั่นไงครับ หมายเดิมเรา ก่อนของเราครับ ลุง ลุงลงลงหรือเก็บ อ๋อผมว่าจะตีขึ้นไปนู่นนั่นไง ครับขอบคุณครับหมานไหมอะลุงหมานไหม ปลาอะไรลุง โอ้ ลุงได้ปลาขาวครับผม นี่ ที่เดิมครับ ลุงแกได้ปลาสวายครับผมฝั่งนู้น นู่น แกตีลงไปตรงนู้นครับ หน้าวัด เบาๆครับผม แกไม่ให้เราตีนะครับแต่แกตีเองนะครับ ไม่เป็นไรครับผมผมมาหาอีกา ไปเตรียมอุปกรณ์ครับ ครับผมเหยื่อที่ผมใช้ก็เหมือนเดิมครับผม นี่ ไข่เขียวครับผม ไข่เขียวแล้วก็ลำสดนะครับผมผมจะใช้เป็นลำสดนะครับ หัวเชื้อนมเนยหอมครับผม ผมใช้แค่นี้ครับผม แล้วก็ผมหมักไว้คืนนึงครับผม นี่ประมาณนี้ครับผม ผมจะเติมน้ำหน่อย อ๋อมีขนมปังด้วยนะครับผมนี่ ผมใช้ประมาณนี้ครับผม ก็ผมจะใช้อันนี้จะเป็น สูตรของผมนะครับผม มันหมูหมัก น้ำเขียวครับผมนี่ มันหมูหมักน้ำเขียวครับหอมมากเลยครับ ผมจะใช้เกี่ยวแทนเม็ดโฟมนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอปั้นก่อนนะครับ ครับผม ปั้นเหยื่อครับผม ใส่น้ำเข้าไปนิดนึงนะครับ อันนี้ พื้นที่มันจำกัดนะครับผม แคบครับหน้าหมายมันแคบวันนี้ นี่ได้แล้วครับ ปั้นปกตินะครับผมนี่ ทุกอย่างปกติครับ ทำเหมือนปกติเลยนะครับ เบ็ดผมใช้ก็เหมือนเดิมครับผมจีโน่ครับนี่ จีโน่ข้างล่างครับ จีโน่ส่วนข้างบนจะเป็นโชกุนนะครับ หมูส่วนกันครับผม อันนี้นึงครับ ปั่นปกติเหมือนเดิมครับ ไม้แรกจะปั้นใหญ่ๆก่อนนะครับผมอ่อยครับผมไม้แรกผมจะอ่อย อ่อยไปก่อนครับ อืมหอมครับ หอมไผ่เขียว นี่ครับผม ทีเด็ดของเราครับผม มันหมูน้ำเขียว มันหมูน้ำเขียว นี่ครับ <coughs> แล้วเราก็มาตัดเอานะครับผม ไม่รู้มันจะเป็นยังไงตรงนี้ แถมเม็ดโฟมนะครับผม คุณสมบัติของมันหมูครับผมลอยน้ำได้ดี เกี่ยวไปเลยครับผม นี่ แต่งนิดนึงครับผม ครับ เสร็จแล้วครับผม นี่ก็ เสียงนกครับผมบรรยากาศ เสียงนกเสียงกาครับ นี่ เสร็จแล้วครับผม ก้อนแรกนี่มันหมูน้ำเขียว เดี๋ยวขอทำก่อนนะครับผม ทั้งหมดสี่คันครับผม ไปครับผมในเวลาตีแล้ว ในเวลาตีแล้วครับผมสี่กุมพล ตามล่าหาอีกาครับผม นี่ครับผม ผมพยายามตีเข้าไปหากอไผ่นะครับผม เพราะว่าอีกา ผมคิดว่าอีกามันน่าจะอยู่ข้างกอไผ่ แต่ว่ามันต้องเสี่ยงหน่อยครับผม มันต้องเสี่ยงหน่อย ต่อน่าจะเยอะ ไปครับผม ตอนนี้ผมก็ตีลงไปแล้วนะครับผม ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งครับผม ส่วนฝั่งนู้นนะครับ ลุงก็ตัดหญ้าครับอ้อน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 อยู่นะครับผม ลุงคนนี้แหละครับ ผมเป็นคนบอกผมว่าห้ามตีห้ามตีเลยกอไผ่ไปนะครับผม เพราะว่ามันเป็นเขตวัดนะครับ เขาห้ามนะครับ แต่ว่าลุงก็เล่นเองเลยครับ ผม เอาปลาขึ้นเมื่อเช้านี่แกตีไปฝั่งทางวัดนะครับไม่เป็นไรครับผมหากินครับผม ก็หมันใครหมันมันครับผม ผมก็อยู่ตรงนี้นะครับ ผมหน้ากอไผ่ไปตามลุงกันต่อครับ หลังแรกครับผม หลังแรกครับ หลังแรกครับ หลังแรกครับผมกินไหมกี้ดึงอย่างแรงครับโอ้ยโอ้โหหรอกี้ดึงอย่างแรงครับผม เช็คสายอยู่แล้วในตัวปลาโอ้โหโอ้โหเต็มแรกครับผมกำมังเต็มแรกครับ นี่กำมังครับผมโอ้นี่เช็คสายดูแล้วมันยังอยู่ครับผมเต็มแรกครับ เมื่อกี้นี่กำมังเล็กเข้านะครับผม ลงไปยังไม่ถึงยี่สิบนาทีเลยครับผม โอเคครับผมเก็บไว้เป็นตัวประกันแล้วครับผมหนึ่งตัวกำมัง แต่ว่าลุงก็แง้นแง้นแง้นอยู่นะครับผม <laughs> ยังไม่ไปไหนเลย โอ้แต่ละวันผม ครับผม ตามลุงกันต่อครับผม ครับผม ตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดนะครับผมเก้าโมงแล้วเพิ่งได้กำมังตัวเดียวอยู่เลย วันนี้เรามีเวลาถึงเที่ยงนะครับผมเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับผม ผมก็เลยแก้สถานการณ์นะครับผมนู่นตีอยู่นู่นหลังนึงครับผม เป็นตัวเลือกครับผม ตอนนี้ลงไปทั้งหมดห้าหลังนะครับผม ภารกิจตามหาอีกาเรา มันน่าเข้ามากเลยนะครับผม อืม ตามลงกันต่อครับผม มีเวลาอยู่ หลังแรกครับผม ต่อตึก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 อยู่แต่ก็ไม่อยู่ น่าจะเป็นปลาเล็กนะครับ ปลาเล็กกวน หลังแรกครับผมดึงแรงมากเลย ดึงแรงแต่ว่า ไม่ดึงต่อเนื่อง โอ้โห ถึงเนี่ย สนแม่งเลย มันสนแม่งเลย ตัวอะไรกินก็ไม่รู้ นี่ไง โอ้ โห โอ้มาไงเนี่ยโอ้โหมาไงครับผม มายังไงครับเนี่ยโอ้ เอา ตัวประกันครับผมแต้มที่สอง นี่ครับผม กินมันหมูครับผม มันเขียวครับผมเอาเรื่อง ฮะ หลังแรกครับผม หลังแรกหลังแรก หลังแรกครับผม กินงบงบครับผม โอ้ ปลาอะไรไม่รู้ครับผม โอ้ปลาสร้อยครับผม ปลาหางแดงครับ กินสะแลงใช่ ครับผม กินสะแลงใช่ นวบนวบ นวบนวบแต่กินแรง เฮ้ย ผมนึกว่าอีกาครับผมรีบไปเลยเอาใหม่ครับผม ครับผม เมื่อกี้นี้กินเหมือน <laughs> กินเหมือนอีกามากเลยนะครับผมผมก็เลยรีบไป รีบไปวัดครับผม โอ้ยหมายหางแดงครับผมเหมือนนวบนวบครับผมนวบนวบเหมือนอีกาเลยนะครับ เฮ้ยเสียดายมากเลยครับผม สาตามหาอีกา ใหม่ครับผมยังมีเวลา เพิ่งสี่โมงอยู่เลยครับผม ไป ตึกเหนียวครับผม ตึกตึกเหนียว น่าจะเป็นปลาเลยครับ ตรงนี้ครับผม หลังแรกนะครับ น่าจะเป็นปลาเล็ก นี่ครับผม ตึกเหนียว ตึกเหนียว นี่ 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 โอ้โห ถึงแค่นี้ผมไม่วัดนะครับ โอ้ มัน มีต่อ ไม่มีตัวหรอกดูทรงละ ไปทอดซะดีมั้งแบบนี้ ไปทอดซะดีมั้งแบบนี้ กินได้กินดีครับผมแนวนี้ ไปทอดซะดีมั้ง ไม่รู้ปลาอะไรดึง โอ้เยอะจริงครับแนวนี้ เยอะจริงครับผมดู น่าเปลี่ยนเป็นเม็ดโฟมอ่ะนั่นเนี่ย โอ้ตายตายตายครับผมปลาหางแดงเยอะมากเลยครับผมผมได้วันนี้ก็ประมาณสามสี่ตัวครับผมแต่ผมไม่เอามันนะครับผมมันตัวเล็ก ผมปล่อยนะครับผม ผมคิดว่ามันเข้ามากินมันหมูนะครับผม มันก็ไม่เกี่ยวนะครับผมผมลองเปลี่ยนเป็นเม็ดโฟมมันก็มากินนะครับผม <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงกับมันครับเยอะจริง มันมากวนครับผมปลาใหญ่ก็เลยไม่เข้า หรือว่าเบ็ดผมมันเบอร์เล็กไปเดี๋ยวผมรอบหน้าผมจะเปลี่ยน เบอร์ใหญ่กว่านี้ครับผมลองดูครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาตามลุ้นชุดสุดท้ายครับผมตีลงไปแล้ว จะมีอาการหรือไม่ ตอนนี้ก็ได้ปลา คล้ายๆปลากดนะครับผม ปลากดเหลือง ไม่เหลืองหรอกครับตัวน้อยปลากดน้อยตัวหนึ่งแล้วก็ อ่า กระมังตัวหนึ่งครับผม เป็นสองตัวเอาไปเป็นตัวประกันครับผม ได้เยอะก็เอากลับ ได้ไม่เยอะก็ปล่อยนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ ห้าโมงเลยครับผมห้าโมงยี่สิบครับผมมีเวลาครึ่งวัน โอเคครับไปตามลุ้นกันครับผม พวกเองมาตีอะไรกันตรงนี้นก <laughs> ครับผม นกมาตีกันครับ จับไปทอดซะเลย ไปแล้วครับ ครับผมก็ สรุปจบเป็นที่เรียบร้อย ไม่กินครับผม ให้ดูผลงานครับผม จะไปทอดนะ นี่ ผลงานเรา นี่ครับผมผลงานเรา สองเตี้ยมครับ เฮ้ย เดี๋ยวไปทอดครับผม ไป เจอกันที่มาครับ